ที่แล้วครับ โดยโปรโมเตอร์จ่าหน่อย กับโปรโมเตอร์ครูรัก หรือพันจ่าตรี รังสรรค์ดีแป้น เนวี่ซิลมวยไทยยิม อดีตแชมป์มวยไทยโลกคาซัคสถานนะโปรโมเตอร์จ่าหน่อย ส่วนโปรโมเตอร์ครูรักก็เป็นคุณครูโรงเรียนมหาไทยศึกษา ถือเป็น เวทีต้นกล้ามวยไทยครับสนามมวยชั่วคราว โรงเรียนมหาไทยศึกษาโอ้โหแม่ลีลาไล่ลำมวยไทยโอ้โหสวยงามเลย อ่าเฮ้อไม่ธรรมดาครับรถถังเล็ก แม่นึกว่ารถถังจิตเมืองนนท์ แต่เขาคือรถถังเล็กครับไม่เล็กแล้วถังขนาดนี้ โอ้โหลีลาลำมวยสุดยอดครับทั้งคู่เลย แต่เนื่องด้วยจำกัดในเวลาครับนักมวยเราในรายการมีหลายคู่ครับโอ้โหมาลีลาในพลิ้วไหวดุจสายน้ำ โอ้โหรถถังเล็ก เออ อืม อ่าพ่อพ่อมันสิเมื่อยมาสั่น อ่าสุดยอดครับขอเสียงปรบมือให้หน่อยโอ้โห เออนี่เอายังมีต่อ
No, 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 no. I that one number seventeen. Number seventeen, which fighter now?
อื ม
What's age? Was off. Okay, she was
อ่า โอ้โหมีพระรามแผงสองด้วย เออ มุมแดงเขาจะกลัวหรือเปล่าเนี่ยเออ เออ เออ เอามา เอาเวลาเหลือน้อยแล้วเอามามา อ่า มีเวลาสามยกมีเวลาสามยก อืม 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 เออ เออโอ้ยมาลีลาเห็นเราหลบไปเนาะ อ่าขออนุญาตหัวเราะใส่ไมค์ อ้าวจำไม่ได้ครับนี่เขารถถังเล็กครับ เออ เอาละรูปร่างอย่างนี้เรามาดูลีลาการชกบนเวทีต่อครับ น้ำหนักไม่เกินสามสิบสี่กิโลกรัมครับเรียกว่าชั่งน้ำหนักตั้งแต่เดือนที่แล้ว สงสัยไปทำน้ำหนักอย่างเดียวครับไม่เกี่ยวแล้วไม่ชั่งอีกแล้ว ฝ่ายแดงครับวันเฉลิม ศิษย์ดวงสมพงษ์ฝ่ายน้ำเงินรถถังเล็กต่อนิยมชัย อ้าวดูลีลาการลำมวยแล้วก็การชกโอ้ยโอ้โหไล่อย่างเดียวเลยโอ้โหโอ้โห ตั้งหลักไม่อยู่มุมแดงนี่มาไล่อย่างเเดียวเลยโอ้รถถังเล็ก วันเฉลิมตั้งหลักได้หรือยังตอนนี้มุมแดง รถถังเล็กนี่อัดเอาอัดเอา เอาตั้งหลักได้แล้วทางด้านวันเฉลิมโอ้ดูยาวๆสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร ไม่ให้ตั้งหลักเลยรถถังเล็กเอาบุกเข้าไป อาศัยน้ำหนักหรือเปล่าเนี่ย กางแขนดูแม่วันเฉลิมมุมแดง เชิงมวยใช้ได้ครับไม่กลัว ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัว โอ้โหแทบไม่ได้หายใจเลยสำหรับวันเฉลิมเนี่ยรถถังเล็กเล่นอาวุธหนักเข้าให้เลย พักหายใจซะแล้วจังหวะนี้รถถังเล็ก บังเพื่อภาพขยับมา บังเพื่อภาพบังเพื่อภาพภาพขยับมาขอร้อง เอา วันเฉลิมตั้งหลักได้แล้วรถถังเล็กโดนศอกศอกสองครั้ง รถถังเล็ก รถถังเล็กไหวหรือเปล่ายังไหวอยู่ แทบไม่ได้ตั้งหลักเลย เล่นเอาวันเฉลิมไม่ได้ตั้งหลักซะเลยรถถังเล็กเนี่ยเอาไปไม่ตั้งหลักเอามาแล้ว วันเฉลิมบุกเข้ามาโอ้ย มาแบบรถถังซะแล้ว วันเฉลิมบุกเข้ามาเป็นมวยขวาทั้งคู่ วันเฉลิมเตะขวามุมแดงอ้าวหมดยกที่หนึ่งโอ้โห สิทธิ์สมพงษ์รถถังเล็กต่อนิยมชัย เจ้าของค่ายก็มาได้ดีครับนักมวยเงินแสนครับดวงสมจิตดวงสมพงษ์ อยู่กับกองพงสว่าง วันเฉลิมพบกับรถถังเล็กน้ำเงินบุกเข้าไปแล้วจังหวะนี้ ได้ใหญ่ได้ใหญ่ แต่เอาเอาวันเฉลิมก็แข็งแกร่งเหมือนกัน รถถังเล็ก วันเฉลิม โอ้ อาศัยลูกล้มพับอย่างนี้เสียวเหลือเกิน วันเฉลิมไม่กลัวครับรถถังเล็กใหญ่ๆกว่าไม่กลัว ตั้งหลักได้แล้ววันเฉลิมจังหวะนี้รถถังเล็ก ยืนขำแล้วเตะสวนด้วยขวารถถังเล็กถูกเตะขวาสวนมา วันเฉลิมบุกเข้ามาเอาทำแล้วจังหวะนี้ ไม่มาทุกยก หลอกไปหนึ่งทีครับรถถังเล็ก วันเฉลิมเสียบเท้าเข้าหา รถถังเล็กตั้งหลัก เอาวันเฉลิมเตะขวา เตะขวาไม่โดน รถถังเล็กอ้าววันเฉลิมต่อยขวาต่อยแล้วต่อยต่อย อ้าวตั้งรับดูครับไหวไหม ไหวหรือเปล่าเนี่ย อ้าวโดนนับไหมเนี่ย ไหวหรือเปล่าครับรถถังเล็กไม่ไหว
Ladies and gentlemen, after intense battle, we have a winner by way of knockout.
วันเฉลิม
วันเฉลิม ศิษย์ดวงสมพงษ์
ขอเสียงปรบมือนักกีฬาหน่อยครับ โอ้